พามาอาบแดด ขาวขาวไปเบิดเรา ขาวบ่เบิด นะไปเด้อ จะได้ฟ้า
นี่นะคะภารกิจของเราในเช้าวันนี้นะคะเช้าวันศุกร์ที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะมา ปรับพื้นที่ แปลง ข้างๆแปลงโตไวนะคะก็จะเห็นว่าท่านอาจารย์เห็นจุดพ่องจากเริ่มต้นที่น้ำไหลออกด้านข้างของแปลงนะคะก็มาทำเพิ่มเติมกลายเป็นได้พื้นที่ปลูกกระเทียมเพิ่มเติมอีกนะคะนี่ลักษณะในสองส่วนที่ด้านหน้าที่เราเห็นเพิ่มค่ะในการที่ปรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ รูปแบบแปลงค่อนข้างจะ ดูดีมากเลยนะคะในลักษณะทั้งรูปลักษณ์ของแปลงการใส่แหนแล้วก็ พื้นที่ที่จะปลูก กระเทียมค่ะ แหนก็ ไหลไปตามร่องน้ำช่องทางน้ำนะคะเราจะมี ช่องทางน้ำเปิดไว้นะคะในเวลานี้ค่ะแล้วจะมีพี่น้องนะคะมาดูว่าน้ำมากเกินไป หรือเปล่านะคะหรือว่าควรจะปรับยังไงนะคะสำหรับ น้ำค่ะนี่รูปลักษณ์ของแปลงนะคะปัจจุบันของ แปลงกระเทียมนะคะที่อยู่ในพื้นที่ข้างๆแปลงโตไวค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ท่านอาจารย์บอกว่าผักน่าจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะดูเห็นลักษณะของการทำแปลงก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผ่านมานะคะเป็นลักษณะแปลงยาวมีร่องน้ำขนาบข้างนะคะในส่วนต่ำกว่าแปลงนะคะส่วนด้านบนของแปลงเราก็จะเห็นว่ามีร่องน้ำ ผ่า กึ่งกลางของแปลงนะคะเราก็จะมี เอ่อ บ่อหลุมหรือหลุมเล็กๆนะคะที่เราจะเห็นเนี่ยค่ะ อันนี้ท่านอาจารย์บอกว่าเป็นทางเดินนะคะเป็นทางข้ามระหว่างไปแปลงด้านอื่นๆนะคะ ก็เป็นทั้งจุดพักน้ำแล้วก็เป็นจุด เดินข้าม ในพื้นที่ของแปลงนะคะเพราะว่า เราเป็นลักษณะพื้นที่ผืนยาวเลยนะคะแปลงลักษณะยาวไม่ใช่เหมือนที่ผ่านมาในแปลงอื่นๆนะคะรูปแบบนะคะท่านอาจารย์ก็จะปรับไป เรื่อยๆนะคะเท่าที่ ท่านมองเห็นแล้วสังเคราะห์เพิ่มเติมแล้วจะออกมาแล้ว มันจะดีเพิ่มขึ้น มาก นะคะก็จะปรับค่ะเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่ควรจะเป็นไปได้แล้วก็จะเกิดขึ้นได้อย่างที่เหมาะสมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะนี่รูปลักษณ์ของแปลงนะคะ ช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ก็ขอหยุดพักการบำเพ็ญกันก่อนนะคะ ที่ แล้วจะไปรับประทานอาหารกันแล้วนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่อยแบ่งกัน มันจะค่อยๆเซ็ตตัว
จัดการระบบน้ำค่ะ
ไหลแรง แล้วค่อยๆให้มันเซ็ตตัวมันจะค่อยๆชุ่มชื้นเองให้ แต่มันจะค่อยๆชุ่มชื้นไปเรื่อยๆ แบ่งเข้าไปหลายๆแปลงดีกว่า กระจายไปเลย แล้วตอนนี้ปลูกกระเทียมหมดแล้วนะในจุดที่ควรปลูกเนาะ โซนกลาง
ได้ สอง สองแปลงกันนิดหน่อย หนึ่งสองใช่ไหมจ๊ะสามสามนี้ยังไม่ได้ปลูก
อืม
มีมีบางแปลงที่ก็ปลูกไปบ้างแต่ว่าตรงนี้เราแต่งยังไม่ค่อยดีก็เลยบอกว่าหยุดแค่นี้ก่อน แล้วก็มา
แล้ววันหน้าค่อยมาปลูก
น่าจะพอได้
ก็
พอได้ละ
เสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้านี้นะคะ ก่อนค่ะ เพราะว่าเราต้องรับประทานอาหารหรือว่าไปทำภารกิจอื่นก่อนนะคะ ในช่วงของวันนี้ค่ะ
ไปอีกอะ ไป ไปว่ากันอีกทีเปิดทิ้งไปก่อนให้มันซึมไปก่อน
จะรอที่จะตอนนี้จะมามากจะซึมถ้ามันล้นมาก็จะไปลงข้างอยู่ดี
อืม
แต่แปลงนี้น้ำจะมามากหน่อย เพราะว่ามันน้ำไปทางนี้มันมามาก มันก็จะซึมถ้ามันไปไม่ทันมันติดดินมันจะตามมาข้าง
อืมก็จะออกข้าง
แต่มัน นอกจากว่าเรา จะรอตรงนี้
นะ
ไม่ก็ตรงนี้น้ำมันจะซึมมาอยู่แล้ว
มาช้าๆใช่ไหม
แต่ตอนนี้
หรือว่าจะแบ่งไปสองซีกสองสามซีกมันจะไปไหม
แบ่ง
แบ่งแบ่งยากนะ
แบ่งแบ่งไปแปลงอื่นด้วยใช่ไหม
อืม
น่าจะแบ่งได้ทางไปทาง
ต้องแบ่งอยู่สิ แบ่งไม่ได้ ลองแบ่งเข้าแต่ละแปลงแต่ละแปลงขึ้นมา แบ่งเข้าแต่ละแปลงแต่ละแปลงให้มันค่อยๆซึมไป มันถ้ามันแรงไปมันจะขาดได้เหมือนกัน แบ่งเข้าแต่ละแปลงแต่ละแปลงดู อันนี้ก็จะแบ่งดีกว่า มันก็จะแบ่งเข้า เพื่อให้เขาค่อยๆหยด เออดีแบ่งเข้าทางนี้เลย
เป็นการปรับเพิ่มนะคะที่ท่านอาจารย์มองเห็นหรือว่าพี่น้องที่มาทำแปลงแล้ว มีข้อมูลนะคะว่าควรจะทำอะไรเพิ่มเติมในจุดที่ก่อนที่เราจะพักนะคะ
จะดีแบ่งกระจายกระจายไปนะมันจะได้ไม่ไม่มากไปแปลงหนึ่ง จะได้ค่อยๆซึมแล้วน้ำแต่ละแปลงมันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันค่อยๆเซ็ตตัวเนี่ย น้ำ โอ้ ต้องเป็นฝูงเลย ถ้าเป็นคนอื่นทำคงถูกอาจารย์ว่าน่าดู เฮ้ย บางๆสิ โอ้ยมันยาก มันจะบางๆนี่ยากมากเลย
พอได้ทำเองจะได้เข้าใจคนอื่นนะ
เอออย่างนี้ไปเข้าใจคนอื่น ทำไมหวานหนาจังอะไรเงี้ย อืม ไม่รู้จักมันต้องบางๆ ฮะ อืม
งานนี้ต้องอาจารย์ทำคนเดียวใช่ไหมคะ
นะ <laughs> อยากลองก็ได้
ไม่ขึ้นไปฟังธรรมหรอก เขาถามว่าเขาถามว่าอาจารย์ทำอะไรอยู่ อาจารย์บุกอะไรหรือเปล่า คนข้างบนดอยถาม
ฮะ
คนข้างบนถาม ว่าอาจารย์ไม่เห็นขึ้นสักที
อ๋อ
อาจารย์กำลัง
อืม
กำลังทำผักป่าอยู่